โอเคนะครับวันนี้อยู่กับผมสายฟาซ่านะฮะช่วงโควิดแบบนี้นะใครบอกว่าไปเที่ยวไม่ได้นะนี่วันนี้ผมจะพาไปย่างกุ้งนะนี่มันไม่ใช่เป็นเมืองนะแต่มันคือกุ้ง กุ้งก้ามแดงกุ้งเตือนนะจากฟาร์มเลยนะครับโอ้โหมาซื้อได้นะนะส่งทั่วประเทศครับกุ้งตัวนี้นะวันนี้เราจะย่างกินให้ดูกันเลยครับนะเดี๋ยวดูนะ
มัน
กะละมังตัวนี้ครึ่งกิโลนะเดี๋ยวจะดูวันนี้ย่างกี่กิโลนะครับอ่า
อ้าว
อือหือมา สองโลครึ่งนะเพื่อนเพื่อนนะตัวนี้นะก่อนที่เราจะย่างนะเราก็ต้องทำการ
พี่บอล
น็อกน้ำแข็งก่อนนะครับอ่ะเพื่อจะไม่ทรมานมันนะครับดูครับเดี๋ยวพี่จะใส่กุ้งในนี้นะ
มาขึ้นมาได้
นี่ แล้วก็ใส่น้ำแข็งครับ
อ้าวแม่นี่
เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมนิดนึงนะเดี๋ยวรอน้ำนิดนึงนะโอเคครับดูฮะนี่เราย่างกันตัวใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะนี่โลเป็นพันนะไซส์นี้โลเป็นพันนะเพื่อนๆนะไซส์นี้โลเป็นพันนะครับน้ำมาเติมน้ำไปฮะ
กินน้ำกินน้ำ
อือหือ
เย็น
อือหือนี่ฮะ
เย็นเชียบ
เย็นเฉียบใช่ไหม แล้วก็ทำการอบมันครับอบมันเลยครับ นี่
กินน้ำแล้ว
ปิดไฟก่อนนะครับเพื่อนๆนะก่อนเราไปย่างกุ้งนะปิดไฟก่อนครับ โอ้โหกุ้งยังเป็นอยู่เลยอ่ะ
ไม่รู้ตัวเย็นไม่โนโม
เทมือละเย็นโอ้ยนี่นี่หดโอ้โหหด หดครับเพื่อนๆนี่เอาใช่ไหมเออ มันยังเด้งอยู่เลยนะมันสดมากครับ
ไปตรง กินอะไร เมนูนี่
ก้ามมันต้องเผานะเพราะมันสุกช้าพี่ก้ามมันเนี่ย ปุ๊บเอาเลย โอเคนะครับกุ้งตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งก้ามแดงนะหรือว่าเขาเรียกว่าล็อบสเตอร์น้ำจืดนะครับอ่าเขาที่เขานิยมกินนะก็ตั้งแต่ไซส์สี่นิ้วจนถึงแปดนิ้วนะตัวนี้ก็ประมาณห้านิ้วครับอ่ะตัวนี้ก็ตัวใหญ่ๆนี่นะเจ็ดนิ้วได้นะครับก็มันมีอยู่ที่กิโลตั้งแต่สามร้อยนะ
ดูใหญ่
สามร้อยขึ้นไปใช่จนถึงแบบกิโลละพันสองอะไรพวกนี้นะถ้าเป็นกุ้งเนื้อนะ ก็สั่งได้นะก็ส่งทั่วประเทศครับกุ้งนี้นะอ่า ช่วงโควิดนี้อุดหนุนได้นะอาจจะมีราคาลดลงก็ได้นะก็สามารถทักหรือว่าคอมเมนต์มาใต้ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอ่าหวานฉ่ำอร่อยครับคนที่ซื้อไปต้องกลับมาซื้ออีกแน่นอนครับอ่า นี่ฮะ เนื้อมันจะหวานแบบเด้งคือดึบนึบนึบนึบดึบดับดับเลยนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยววันนี้จะไปย่างกินกับส้มตำนะอ่าดูรสชาติมันจะหวานแค่ไหนนะอืม นี่เมื่อกี้ที่มันแดงนะผมทำการ burn burn ไฟนะเพื่อนๆนี่นี่เห็นไหมผมทำการ burn ไฟนะอ่า
เดี๋ยว
โอเคนะเพื่อนๆนะตอนนี้กุ้งเริ่มแดงแล้วนะนี่เราอยู่ที่ย่างกุ้งนะนะกามแดงตัวโตๆครับ มีตั้งแต่ไซส์ห้านิ้วถึงแปดนิ้วเลยเนี่ย เดี๋ยวจะไปกินกันนะส้มตำ มา โอเคครับครับเพื่อนๆนะนี่กุ้งนะย่างเสร็จหมดแล้วนะมีส้มตำด้วยครับ
มีเจ้าตองนุ้ย
อืมขนมจีนครับ โอ
เดี๋ยว้ปาเต้นเดี๋ยว
ยนี่
อืมไอ้ไอ้ อืม ขนมปัง
เดี๋ยวจะมีกุ้งด้วยนะเดี๋ยวให้น้องแป๊บนึง
เยอะใจ เยอะใจ น้ำจิ้ม
นี่ครับกุ้งโอ้โห เปลือกมันใส่นี่ใส่ใส่นี่เลย
น่ากินนะ
อืม เผ็ดนี่เอาดูเองเลย นี่ให้น้องตัวใหญ่เลยเอาอืม
โอ้ย
ดู
โอ้ my god
เอาใส่นี่เลยกุ้ง ดูเราเลยกุ้งนะ อือหือ
แก้เบื่อแก้เบื่อ
นี่เอา
โอ้ย
อืม มาของปีแล้ว
อืมอันนี้ไม่เผ็ดหรอไม่เผ็ด นี่ไข่มันดีเหรอ
ครับดูครับน้ำจิ้ม อือหือ
เดี๋ยวเช็ด เดี๋ยวเช็ด เช็ดบ้าง โอ้ย